พบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ โฟลเปิดอกและหน้าขา ไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะ แบบ Japanese sitting นะคะ มือวางที่เข่า หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้น มองที่มือ หายใจออก วางมือลง สไลด์ไปด้านหน้า กดอกลงค่ะ หายใจเข้าดึงมือกลับมา วางฝ่ามือที่พื้น หายใจออก ให้หมด แล้วหายใจเข้าแอนอกเงยหน้า หายใจออกค่ะ วางศอกลงไป จับคางนะคะ แยกเข่าออก แล้วก็กดสะโพกไปด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค วางมือค่ะ แล้วหายใจเข้า หายใจออก กลับมาพัก ห้า เด็กห้าลมหายใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปกันต่อนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมองที่มือ หายใจออกวางมือที่พื้นยกก้นมา หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าแล้วยกมือขึ้น กดสะโพกค่ะ แล้วหายใจออกวางมือลง ถอยเข่าขวา ก้าวเท้าซ้าย หายใจเข้ายกมือขึ้นมา หายใจออกวางมือลง ถอยเท้าซ้าย แล้วเราจะค้างท่านี้ค่ะ วางศอก จับคาง ถอยสะโพกไปด้านหลัง ห้าลมหายใจนะ อ่าโอเค วางมือค่ะ หายใจเข้า หายใจออกถอยก้นไปพักท่าเด็กนะ หนึ่ง ไปกันต่อค่ะ เซตสุดท้ายแล้ว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมองที่มือ หายใจออกวางมือที่พื้นยกก้นขึ้นมา ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า จากนั้นนะ หายใจเข้ายกมือขึ้นกดสะโพกลง หายใจออกเท้าซ้ายค่ะ ขึ้นมา แล้วเอามือจับเท้าซ้ายแบบนี้ มือขวาจับเข่าขวานับหนึ่ง สอง สาม แอนอกนะคะ สี่ไปด้านหน้านะ ห้า จากนั้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกถอยขาไป ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า หายใจเข้ายกมือขึ้นกดสะโพกลง แอนอก แล้วหายใจออกค่ะ วางมือลง ยกเท้าขวามามือจับ เท้ามือซ้ายนะคะ อยู่บนเข่าซ้าย จากนั้นให้ดึง เท้าเข้าหาตัว กดสะโพกลง มองไปตรงๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะพอแล้ว วางเข่าลงแล้วหายใจเข้ายกเท้ากลับไป หายใจออกพักที่ท่าเด็กห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจออกก้าวเท้าขวา คราวนี้ตั้งเท้าซ้ายรอนะคะ เพื่อความชัวร์ป้องกันการบาดเจ็บนะคะ ครูบุ๊กจะให้นักเรียนนั่งบนบล็อกนะ บล็อกเนี่ยวางไว้ใต้ก้นขวานะคะ จากนั้นเราจะหายใจเข้านะคะ เอนตัวไปด้านหลัง เท้าก็จะเอาเข้ามาหาหัวนะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกให้พับศอกค่ะ ผสานกันไว้ด้านหลัง แล้วเงยหน้านับหนึ่ง สอง สาม ห้า พอเมื่อวันหนึ่งเรายืดท่านี้ได้ดีขึ้นนะคะ เราจะทำแบบนี้ มือจับนะ แล้วเราจะเอาบล็อกออก อ่า แสดงว่าเราเริ่มทรงตัวได้แล้ว เราเริ่มไม่ตึงแล้วเห็นไหม ให้มันตั้งไว้นี้นะ เสร็จแล้วเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ เอนตัวลงไป ลงไปหน้านะคะ ในอนาคตนะ ทำไม่ได้ไม่เป็นไร เปลี่ยนข้างกันมา ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ทีนี้เอาบล็อกมาวางใต้ขาซ้าย อืม หายใจเข้า ตั้งเท้าขวาขึ้นมานะคะ อ่ะ หายใจเข้า มือประสานกันไว้ที่ท้ายทอย หายใจออกเงยหน้าค่ะ อยู่ตรงนี้ห้าลมห้า โอเค ยกตัวขึ้นมาค่ะ แล้วในวันหนึ่งนะ ถ้าฝั่งนี้มันยืดได้ดี เราจะกดสะโพกลงค่ะ แล้ววางมือที่พื้นนะแอนอก หนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไรอ่ะถอยเท้ากลับไป หายใจเข้า หายใจออกวางเข่า เราก็จะพักท่าเด็กกันห้าลมหายใจ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา แล้วหายใจออก การฝึกท่าเกี่ยวกับ back bending และการยืดหน้าขานะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่ละเอียดอ่อนมากๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้เวลาในการฝึก เข้าท่าช้าๆนะ ตึงแล้วพอ ถ้าตึงแล้วตายีไม่เอา ไม่ทำ เอาแค่ตึงสบายๆ ใช้ระยะเวลาในการสะสมนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งนักเรียนก็จะทำได้ ครูปุ๊กฝึกมาสิบปีแล้วค่ะ ค่อยๆสะสมไปนะ แล้วทุกๆวันคุณจะมีความสุขกับการมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ให้ฝึกเป็นไลฟ์สไตล์ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ มีความสุขกับการที่เราได้อยู่กับตัวเองและลมหายใจค่ะ